เอาแล้วสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ เกมใหม่ครับช่วงเคยนะผมอ่าเนื้อรูปแบบเอาชีวิตรอดนะครับ ครับ ผมก็ไม่เคยนะครับ ตอนเนี้ย เออ เรากดไม่ได้วะ นี่ครับ เราไปตัดไม้ก่อนเลยนะครับ อืม ตัดไม้ก่อน นะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาตัด นี่นะครับผมก็ตัด ไม้ได้แค่สิบอันเองนะครับ ผมเจอแอปเปิลนะครับ ต้องขออันนี้ก่อนนะครับ จะลงไม่น่า อืม ครับ อ้าวเดี๋ยว เดี๋ยว หนึ่งครับแป๊บนึง นี่ครับ ได้แล้วครับ หืม ตัด ตัดก่อนนะ เป็นวะ เนี่ยได้แล้วครับ นับก็ด้วยผมเห็นวัวนะครับ ผมขอเดินช้าๆพอนะครับ เราเดินเร็วอาหารหลอดอาหารมันก็ นั่นเร็วนะครับ พื้นที่นี้ก็ เป็นแบบอุดมสมบูรณ์นะครับ ไปนู่นก่อนนะ เร็วๆสักหน่อยก็ยังดี แล้วผมเห็นนะครับ ขับนี่ก่อนละกัน ไม่หมดเลย เนี่ย ก็วางก็ คราฟดาบ นี่ ก็ นี่นะครับ ผมทำอันนี้ก่อน ของที่ไม่จำเป็นออกนะครับ ก็เอาอันนี้มา อันนี้นะครับ เราขุดนะครับ อืม แต่ว่าที่ผมเห็นนะครับ ไหนวะ ขอตัดหินก่อนนะครับ เฮ้ยเหมืองเหมือง เหมืองครับเหมือง ขอไอ้นี่หินก่อนนะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะ ผมอยากได้อินโทรแต่ผม ไม่ ผมอยากได้นะแต่ผมทำไม่เป็นนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ หินก่อนครับ อ่ะ เร็วเร็วเร็ว เริ่มจากไหนดีว่า อืม ผม ยังเห็นนั่นอยู่เลย เห็นแกะ นี่ไงเจอแกะ อืมแกะน้อยขอฆ่าไปเลย ใจ ที่แกะสองตัว น้องแกะน้องแกะครับน้องแกะ คอตัวคอจอ ตัวสีอะไรวะ สีนี้เหรอ สีเขียว สีขาวเฮ้ย ได้มาสามสี่เลยวะ อืม ขอเก็บก่อนครับ ได้เนื้อมาห้าชิ้น นะครับ อืม เจ้าหมูไม่อยากฆ่านะ อืม ผมไม่อยากให้ตอนคืนเลยว่ะ แกะครับเจอแกะแกะ แกะน้อยเออ ขอบคุณนะขอบคุณ เย่เย่ ขอวางโต๊ะขาก่อนนะครับ ได้มาแล้ว ที่นอนอยู่ดีกดนะครับ นี่นะครับ เตาเผานะ ขอทำ ไม่มีฐานว่ะลืม โทษทีนะขออภัย มันจะเป็นแบบนี้วะ อ๋อบิแอคครับ ใช่ไหมแล้วก็ที่นอน แค่นี้นะ แอคขุดก่อน ครับ ใช่ เติบ ก็เราก็ หาทานดีกว่าไหม อืม ไม่ทาน ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ โอ้ ผมขุดไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆแล้ว ครับ มีกี่ก้อนมีกี่ก้อนทาน สิบเอ็ดหรอ มีนู่นอีก ก็เยอะเหมือนกันนะ ไม่มีแสงวะ ผมเมื่อวานผมไม่ได้อัดนะครับขออภัยด้วยครับ ซอมบี้ ซอมบี้ชาวบ้าน ซอมบี้ ซอมบี้ อ่ะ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  ซอมบี้เหรอไม่อยากสู้มันนะก็ผมเจอเหล็กอ่ะ เจอเหล็กครับ ซาเวลาซาเวลา อืม เฮ้ยซอมบี้ครับ เจอเจอ เสียงอะไร ขออภัยด้วยครับ นี่ครับ เสียง นี่ครับแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ครับแป๊บนึง แอบนี่มา อืม นี่ ครับอืม ฮึบ ฮึบ ขึ้นขึ้น ผมเป็นคนกลัวผีนะ ครับ เฮ้ย เฮ้ย นะแป๊บนึง แต่เช้า ครับ ผม เออ โอ้ย โอ้ย โหดว่ะ นึงครับนึงมัน คือการไหน โหดว่ะ นึงครับแบบนี้ ครับ ครับ ทัดทัดทัด ตรงนี้ก่อนนะครับ โหดมากโหดโหด ครับมันนึงครับ ไปก่อนครับ อย่างเร็วอย่างเร็วอย่างเร็ว เร็วครับเร็วเร็วเร็ว กลัวซอมบี้ นะครับทำ บิ๊กแอ็ก มา เอาเข้าไปก่อนนะครับ เก็บผมเกือบตายนะดู เสียวมากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นะ โชคดีวะ เจอเหล็กแล้วครับ ว่าเจอเหล็กโชคดีมาก อือหือเต็มไปด้วยเหล็กนะ เย่ แต่ยังวะ มาก่อนกัน ไม่แค่ซอมบี้ จะมาหากู โอ้ย แต่นี้ก่อนว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เอาอันนี้ก่อนนะ เอาที่เรา ของสำคัญ เอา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  อาหารอาหาร เอาที่มันเทเลยโอเค เฮ้ย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดนะครับ ทำนะ เก็บตัวเก็บตัวเก็บตัว ก็เก็บตัวก่อนนะ เนี่ยเอา ออกไม้มา ปีนขึ้นนะ อือหือ บอกมา อย่ามานะเฟ้ย นั่นนะครับ เสียวเสียว เจอมันอีก เฮ้ย ครับ เฮ้ย โอ้โอ้ซอมบี้ซอมบี้ โอ้ ผมขอ ขึ้นไปเอาไอ้นี่ก่อนครับ นี่ครับผมขึ้นมาแล้วครับผมเจอดาบได้ไงไม่รู้ครับ แล้วผมเจอตัวชาวบ้านอะ ผมฆ่ามันครับ มีดาบมาให้ครับ อยู่ดีก็มีดาบนะครับ โอเคครับ เหนื่อยเลยว่ะ เพิ่มหกสิบสี่อันวะ นะผมไม่โม้นะครับ เอาทิ้งไว้นะครับ ผมไม่ได้ขี้โกงจริงครับ ตัดมาให้ก่อนนะครับ